เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Vios ครับ Vios ปี สองพันห้า เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ สีสันเงางามทั้งคันครับ กับราคาสุดคุ้มเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับราคานี้ ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย รถยังสวย เล่มเอกสารครบ ภาษี หกแปด ครับ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวท็อป ตัว S ท็อป ไมล์ดิจิตอล เครื่องเกียร์ดี ห้องเครื่องเดิมๆบางๆ คันหน้าเดิมๆบางๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ภาษี หกแปด ครับ กุมภาหกแปด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ภายในยังสวยครับ แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะผ้าเดิมสภาพดี ผ้ากำมะหยี่สีดำ คันหน้าเดิมบางเลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่โคราชสูงเนินครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ แอร์เย็น ภายในสะอาด เบาะสภาพดี เกียร์ออโต้ ตัวท็อปเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ